นี่ไงที่ดูหนังจีนน่ะที่มันไปเข้ามาในสวนไผ่แล้วมันไปอีกโลกหนึ่ง
ไป
ในหนังจีนน่ะ
เดิน
ในหนังเกาหลีอ่ะ
เดินจากนี้ไปสถานีรถ14
ทะลุมิติ มันจะทะลุมิติไปอีกชาติหนึ่งอะ เออในหนังอ่ะป่าไผ่เนี้ยเคยดูใน Netflix
แล้วนี่เราจะทะลุ
เราทะลุไป tram station
Tram station เดินเดี๋ยวค่อยๆเดินเลย ซึมซับหน่อยแหม
ใช่ซึมซับเราแม่ง
เอามาแต่เสื้อหนาๆ
ไม่ซึมซับตรงไหนนี่กางเกงกูจะรับไม่ได้แล้วเอ้ย
ซึมอันนั้นซึมลึก
เสื้อผ้าแต่ละตัวหนาวมาก ตอนไปโปรตุเกสเอาไปแต่เสื้อผ้าร้อนๆไปถึง3 องศา
No, I'm telling you, if we don't go follow me, they will lose the track. I will take a turn somewhere, then they will cannot find the train station.
Yes.
ธรรมดาจะมาเที่ยว
I don't think so.
ถ้าคุณไม่เดินตามฉันนี่นะ
นี่ถ่ายขึ้นไปข้างบน หอยไป นี่
เออถ่ายกลับสวย
ครับอู้ไปเข้าไป
เฮ้ง
傾いてるのあれ切らなきゃダメなんだろ。
วัดป่าไผ่
ลงทางเรียบนะมึง
นี่เราไม่ <laughs> ดิ่งแล้วครับ นี่คือวัดป่าไผ่นะครับ มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย แทบจะล้มละ
ดินเนอร์เยอะฮี เขาไทยทางเบื้องหนังเรื่องมาเบื้องตัวจริงใช่ไหม
Oh, Banzai restaurant.
สวย เจอจีนละ
哎，就这个风景。哎，
แล้วก็เป็นบอกเถอะ
อื้อหือ มึง ไอดอลของหมีเลยนะเนี่ย
น่ารัก
<laughs> ไอดอลของหมีเลยแหละ
เป็นตาเอง จับ เป็นตาบิดที่พุงเหรอวะอยากบิดที่พุงอะไรจังอะเมื่อกี้ ฮะเป็นตาบิดที่พุงมาแท้วะ อันนี้คืออะไร
วัด
อ๋อเช่ากิโมโนถ่ายรูป
อืม
We can be sitting here.
อืมอืม
อ๋อนี่เป็นวัด นี่เข้าไปวัด
ไปไหม
วัดจะเป็นทะเลสาบอย่างนั้น
ไปป่ะ
เข้าไปวัดทะเลสาบ ปะแปะปะแปะ
มีต้นสนพันปีด้วยนะ
สุสาน สุสาน นี่เอาไปปลูกเป็นรั้วบ้านเราอย่างเงี้ยสวยนี่
อืมโอ้โหปลูกง่ายซะ <laughs> พูดได้อยู่แต่มันทำอ่ะ
เป็นกำแพงสวยมากเนาะ กำแพงวัด
เออถ้าทำได้นะมึงเอ้ย เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวได้เลยอ่ะโอ้มีจักรยานมาด้วยมึงปั่นขึ้นมาได้ไงกูเงิด เดี๋ยวมึงเข็นกันหำลากเลยมึง <laughs> เดี๋ยวเจอ เฮ้ย ลูกอะไรเนี่ยมี
ทำบ้านเขาเลย ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาให้สิทธิ์
มีบ้านส่วนตัวด้วยเว้ย
เทศเขาให้สิทธิ์จักรยานสวยๆเหนื่อยไปละ ไม่เหนื่อยได้ไงมีไอ้ไม้ไต่เขามาด้วย
อืม
ดูจะถึงขั้นนี้ไหมถึงจะไปเที่ยว
เขายังไปเที่ยวเลยนะ พวกมึงยังขี้เกียจเลยอะ
เขาก็ทยาไปเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พัก ไอ้คนนี้มันจะมาคนที่นั่งโง่ทำไมเดินเดินกลับออกมาทำไมอะไร
นี่ไงถนน
ไม่เดินทะลุเลย
ทางหลวงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
รถไฟอ่ะ เสียงรถไฟอ่ะ
อ่า
ก็ฟังยังไม่ได้ยากเท่าไหร่นะภาษาญี่ปุ่นเนาะถ้าอยู่ ตาม
แต่ว่าทำป่าไผ่บ้านเราก็ได้นะ
ยากเลย
เขาจะไม่ให้คำพูดคำจา
ไม่ป่าไผ่เรามันไม่เรียบสวยอย่างนี้สิ
มันต้องคนดูแลมันต้องดูแลมันไม่ได้
ไม่บ้านป่า
มันมีไผ่พันธุ์ที่มันเป็น
ไผ่เราอ่ะมันเป็นน้ำหนามอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ไม่มีน้ำก็มี
ที่น่านใหญ่นะไผ่ยักษ์ ที่น่านปลูกขึ้น
ตามภูเขาก็มี
ไผ่สร้าง
แต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างนี้นี่เขาตัดนะเห็นไหม เขาตัดเขาดูแลเขาเลือก ไอ้ตัวไหนที่มันไม่ work เขาคัดออกเลย
คืนบะหมี่เกี๊ยวก็มี
เอาไทยด้วยนะ
โจ๊กก็มี
It's from Thailand.
เขาก็บอกเมืองลาว
เมืองลาว <laughs> เอาลาวแล้วไง ห้ามแท็กซี่พูดลาวภาษาลาว
ตรงนี้อะไร
ก็ที่เราผ่านมาแล้ว
ไม่เราเพิ่งผ่านครั้งนี้นี่
สวนไผ่
อ๋อเป็นวัดนั่นแหละ
ขาย
ญี่ปุ่นเขาจะนิยมให้เขียนชื่อลงไป
โอ้นี่เข็นขึ้นมาได้ไง
พูดน่าสงสารว่ะ
เงืดเหรอ โอ้
ไม่กล้านั่งเลย
มึงทรมานสัตว์ไปไหมเนี่ย
สงสารคนขนาดสมัยแต่ก่อนอ่ะแม่พาขึ้นสำล้อสงสารสงสารสำล้อก็มีแต่ภูเขา
เราต้องไปดูไหมเนี่ย แล้วเราต้องสวนลง
นี่ไปแทมไปทางนู้น
ไม่รอพวกนั้นบ้างเหรอ
เดี๋ยวรอตรงนี้แหละ แทมนี่
มันถ่ายรูปไม่มาง่ายหรอก มันบ้าถ่ายรูปอยู่แล้ว แล้วก็จะมีรูปเยอะนะดูมัน
ทำไมเปียกอยู่
กางเกงตัวเดียวแหละตลอดทริป
ขอทางหนะครับหลีกทางหนะครับ โอ้น่าสงสารนะครู
เขาก็ทำประจำแล้วเขา
คนทำงานเนาะ ทำประจำของเขา
อุ้ยหำโยดเลยเว้ย
พวกนี้แรงสุดยอด
สองคนแม่มันนักแค่ สิแลนก็แลนมาได้คนพวกข้านี่ก็ลายค่ะ มื่นตายเลยกู
เราจะลงใช่ไหมเราไม่ขึ้นใช่ไหม
ใช่นี่น้องเสือมาแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ไปนี่เฮ้ย
อ่ะ เจอกันแล้วตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินแล้ว
เออ ขึ้นเครื่องบินมากับเรา ไกลคอม มันเดินมั่วบนเครื่องบินกัน ไปไปเลยไป ไปเราจะได้รอ
เป็นไรมันจะไปอะไร มันจะไปไหว้ศาลความรัก ความรักมึงจะไปหาอะไรความรักขนาดนี้ ไม่
ตอนนี้ห้ามเข้า ห้ามเข้า
Do not enter.
แต่เมื่อกี้อะได้ feel อยู่มุมนึงอะหมี
ฮะ คืออะไร
อือหือ
No, we are here.
ฝรั่งลุมถ่ายเลย
เป็นที่ทางเข็นรถนะ
อืม
ไม่มีภูเขาเลย
อ้าว ทะลุมาอำเภอเมืองซะงั้น อ๋อเนี่ย นึกว่ามึงจะลง จอดซะ
เราไม่ได้กดผิด
อ๋อนะ
次は小室仁和寺、小室仁和寺です。
The next station is Omuro Ninnaji, Station B5.
健康一番、充実した安心できる医療を目指す竹越医院は当駅下車線路沿い西口です。お降りのお客様は足ボタンでお知らせの上、前のドアからお降りください。世界文化遺産仁和寺へはこちらでお降りください。次は小室仁和寺です。
สายแรงของ
この電車は北野八幡町行きです。次は妙心寺、妙心寺です。
The next station is Myoshinji, Station B6.
二番線前胃カメラ大腸カメラセンター龍安寺クリニックは次でお降りください。お降りのお客様は足ボタンでお知らせの上、前のドアからお降りください。
次は、
นั่นก็กลับไปนั่งก่อน
อีกหนึ่งสถานี เตรียมบัตร
โอ้โห ป่าไผ่นะครับ
เปิดมาทำไม
ดูดีขึ้นเยอะ โอ้ไม่งั้นมันเปียก
นี่ไงก็ยังมัดอย่างนี้ก็ได้เลย ไม่มัดเอวมัดอะไรพวกนี้
มันมีทางเข้าป่าไผ่ด้วยนะ
ปอดตรงนี้ เออเราเอาออกมาจากบ่าก็ได้เห็นไหม
เราจะไปทางไหน
ก็เข้าป่าไผ่
ไปเข้าทางนี้
ไม่แค่นี้แหละยืนพอแล้ว
นี่แหละไปแคมป์นี่แหละเนี่ย
ไป
แคมป์นี่ไง
ไปเดินไป JR นี่เขา20 ไมล์
นี่ไงแลนเดอร์14 นาที
ไปไปเขาจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปไป
ถ่ายตรงนี้เลย ตรงนั้นคนเยอะ
มาเขาจะถ่ายเรา